ครับตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศยามกำลัง ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายค่อยครับ อืม ตอนนี้สะดุ้งเฮาก็หย่อนลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายยกขึ้นเบิงอันนี้เป็นแพกลางน้ำครับอยู่ในหนองสานะครับ ก็สามารถที่จะนอนพักได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจักหน่อยผมสิ พาตึกแหนะครับ เพราะว่าอยู่ในนี่นี่ ปล่อยพวกซุ่มกุ้งก้ามกรามนี่ ไว้หลายพันโตอยู่ครับ เดี๋ยวนี้โตซ้ำๆประมาณสามนิ้ว นะครับ ใหญ่กว่า ขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวมาแลงก็สิมีส่วนหนึ่งนะครับนอนอยู่แพนี่นะครับ แต่ว่าผมเองนี่ผมได้เตรียมที่พักไว้แล้วนะครับมื้อนี้สินอนในรถครับ เดี๋ยว ตอนแรกนะครับ ผมได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นสินอนในรถนะครับมีเต็นท์คุ้มท้ายรถนะครับ ช่วงนี้เด็กนั่งเฝ้านะครับเดี๋ยวจะแขวนเปลนอน อ่าอยู่ระหว่างต้น กอไผ่นะครับ และตัวนี้ก็คือ พอตอนจะนอนผมเอามุ้งครอบตรงหน้าต่างนิดหน่อยนะครับตรงหน้าต่างตรง ช่องผู้โดยสารนะครับ ก็จะให้อากาศมันปลอดโปร่งนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ อากาศนี้บ่ต้องเปิดพัดลมก็ได้ครับแต่ว่าอยู่ทางในเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งว่าทางในเป็นจังไดนะครับผม ครับสำหรับทางด้านของ ภายในนะครับหลังจากที่เฮา กาง เต็นท์ท้ายรถแล้วนะครับก็จะมีมิติของความยาวออกไปอีกนะครับ ก็นอน เหยียดขาเหยียดแข้งได้สบายครับพี่น้องครับ ผมก็จะเอาตู้ตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับเคลื่อนมาไว้ด้านข้างครับ อืม พวกอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีทางด้านข้างครับ แล้วก็ ทางด้านนี้นะครับ ด้านนี้ผมก็จะ มีพัดลมไว้นะครับสำหรับว่าถ้าเกิดว่ายามร้อนนะครับก็จะเป็นพัดลมตัวนี้โดย ผมจะมีชุดนอนหน้าหน่อยไว้นะครับ มีแบต ตัวนี้เป็นแบตสำรองไฟนะครับ ต่อโซลาร์เซลล์ยังลงมาไว้นะครับเก็บ ทางด้านในนะครับส่วนมากแล้วผมจะเน้นไฟส่องสว่างกับ ทางด้านของ พัดลมนะครับ ตัวนี้พวกหลอดไฟต่างๆนะครับที่ตัวนี้เป็นแบบชาร์จมาแล้วนะครับอันนี้เป็นแบบสำหรับว่าเฮาสิใส่กับ พวกเสียบ ยู เอส บี นะครับ เป็นพวกหลอดไฟ นะใส่เสียบกับ ทางด้านของชุดด้านหน้าเพราะว่าผม เอามาเป็นกรณีเวลาที่ไปนะครับ ธรรมดากะ ส่วนมากจะไปคนเดียวนะครับ ก็ สามารถที่จะใส่ชุดนี้ได้เดี๋ยวจะลองเบิ่งครับว่าเป็นจังไดนะครับ เอ่อเพราะว่าตรงนี้นะครับ จะใส่หลักๆเลยนะครับ ก็คือทางด้านของพัดลมกับไฟส่องสว่าง หรือว่าจะชาร์จพวกแบตโทรศัพท์ เอ่อหรือว่าพวกโน้ตบุ๊กได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะแปลงไฟจากหม้อแบตเตอรี่นะครับ มาเป็นไฟทางด้านของ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นำนะครับ โดยใส่ อินเวอร์เตอร์นะครับ อืม แต่ รถคัน บักสีหมอกผมนี่นะครับ ผมก็จะติด ทางด้านของโซลาร์เซลล์นะครับ ไปซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ ฉุกเฉินเลยนะครับ ขนาด หกสิบ วัตต์ครับโซลาร์เซลล์อยู่ทึ่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเบิ่งนะครับเพราะว่าเวลาเขาจะใส่เขาก็เปิดแค่ตรงนี้ครับ มันก็จะสตาร์ทนะครับ เป็นการแปลงไฟมาแล้วนะครับผม เบิ่งสิลองเบิ่งพัดลมนะครับ ว่าสิใช้การได้บ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางด้านของไฟส่องสว่าง แบบประเภทว่าเสียบกับ ยู เอส บี ครับ ก็ สามารถใส่ได้ สะดวกสบายครับ กับชุดด้านหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็พัดลม อ่าผมใส่พัดลม ขนาดเล็กนะครับ ซ้ำนี่ก็เหลือกินครับพี่น้อง ยามกลางค่ำกลางคืนมา โดยเฉพาะช่วง เอ่อหน้าหนาวนี่แทบจะไม่ได้เปิดครับ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนครับ เปิดวังสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยคือ ต้องปิดครับเพราะว่าหนาวนะครับเราต้องการล็อกก็ได้นะครับ หรือให้ทรายก็แล้วแต่ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องอำนวยความสะดวก ภายในครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใส่หยังหลายนะครับ ใส่ทั้งด้านของ ไฟส่องสว่างเอ่อ กับทางด้านของพัดลมนะครับ เวลาที่ไปกิจกรรมกลางแจ้งนะครับผม อีกแบบหนึ่งครับแบบไฟดีชาร์จมาจากไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ ก็สิปรับระดับความเข้มได้ หลายระดับนะครับ เป็นไฟ สัญญาณฉุกเฉินแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่า เกิดอุบัติเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือนะครับผม อ่านี่ครับมีหลายแบบนะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนกับกันเหนียวครับผม สำหรับว่า ติดรถติดล่าไว้นะครับ เพื่อได้ใส่ครับ ของมันต้องมีนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่า บ่แพงก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ อาจจะนี่แหละผมจำบ่ บ่ได้คักแต่ว่าจะร้อยกว่า อืมตัวนี้ก็ประมาณสักร้อยหนึ่งนะครับ เอ่อของมันต้องมีครับผมอ่านะครับ ไฟส่องสว่าง แล้วก็พัดลม เอ่อ ผมใส่โซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ชาร์จเข้ามาก็คือติดไว้ทั้งรถนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเบิ่งทั้งหลังคา ไอ้ของบักซีหมอกครับผม ส่วนทางด้านหน้ารถตรงนี้นะครับ ก็จะมีหมอนไว้นะครับ เอ่อสามขนาดโดยกันนะครับ ผมอาจจะนอนกอดพร้อมนะครับ มีการ เอ่ออย่างน้อยๆถ้าไปคนเดียวนี่ กว้างเลยครับผม แต่ว่าถ้าไปสองคนก็นอนเบียดเบียดกันในจักน้อยนะครับ เออแต่ก็สามารถนอนได้นะครับใครก็บ่มีหม่องนอนเปิ้นแล้ว <laughs> เออนะครับ อ้าวเดี๋ยวจักหน่อย กินข้าวกินน้ำแล้วยามค่ำกลางค่ำคืนผมจึงสามารถ นอนแล้วก็มื้อนี้นะครับนอนอยู่ทุ่งนาครับอยู่เถียงนา เอ่อเป็นสระน้ำนะครับตรงนี้เป็นของน้องชายน้องสะใภ้นะครับ อยู่เกษตรสมบูรณ์นะครับ มองดี เอ่อเนื้อที่ประมาณหกสิบไร่นะครับ แล้วก็มีสระอยู่สี่หน่วยนะครับ แต่ละหน่วยก็ใหญ่ๆนะครับบางหน่วยก็สามไร่บางหน่วยก็สองไร่ นะครับ ก็ เนี่ยเบิ่งอู้บรรยากาศงามแฮงครับอยู่เกษตรสมบูรณ์ครับ สุดยอดอีหลีครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่เทิงๆแหลกหลังคานะครับ ผมก็จะมีพวก เนี่ยครับพวกหมอนสามเหลี่ยมนะครับ เอาไว้หนุนนะครับมีพวกน้ำเย็นบ่พวกเครื่องดื่ม ขนมกันในไปกินนะครับ เอ่อพอดีผมสื่อทางด้านของ เอ่อโซลาร์เซลล์ฉุกเฉินครับ เพราะว่าเอ่อถ้าเป็นบักเขียวสะอื่นนะครับบักอนาถาต้นการท่องเที่ยวเขียวสะอื่นนี่เพิ่นจะมีอยู่แล้วขนาด เอ่อสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมซื้อใหม่นะครับ เพื่อว่าให้เหมาะกับ เอ่อ ขนาดของ บักสีหมอกนะครับใส่ขนาดหกสิบ วัตต์นะครับผม ก็แบบฉุกเฉินนะครับ ต่อเข้าไปใส่นะครับแล้วก็ ใส่พวกสายยางรัดนี่รัดไว้นะครับเวลาขับมากอะ เพิ่นก็ สามารถผลิตไฟฟ้าชาร์จลงอยู่ในไอ้แบตเตอรี่เก็บไว้ตลอดนะครับเส้นทาง และตรงนี้ต้นน้อยๆนี่ก็คือทางด้านของ เป็นโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนะครับใส่กับ ชุด ไฟสปอตไลท์น้อยนะครับอันนี้นะครับก็พอได้ใส่นะครับทางด้านของ ไฟส่องสว่างยามคืนนะครับผมก็จะติดไว้อย่างนี้แหละครับ ตัวไฟเนี่ยจะอยู่ด้านในแต่ว่าโซลาร์เซลล์ผมเอาขึ้นมาไว้ทั้งเทิง นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ มื้อนี้อาจจะพื้นที่บ่ได้เก็บออกนะครับก็ใส่พื้นที่จำกัดในนิดนึงนะครับทางด้านของการนอนเหยียดขาไขว่มาอีกทางหนึ่งครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทางด้านมุมสูงครับ อ่านะครับ นี่นะครับ แพริมน้ำนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงเฮา อาจจะมีกิจกรรมกินข้าวแลงกันแหน่นิดหน่อยนะครับ สำหรับ ค่ำคืนสิส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ นั่นนะครับอยู่ทั้งหลังคาของ แพกลางน้ำ ก็จะมีหม่องนั่งนะครับสำหรับ ชมวิว ทอดอารมณ์นะครับ เบิ่งทางนั้นภูกุ้มข้าวทางพุ่นครับ แล้วก็ ถ้าอยากมา เอ่อกินก็บ่ได้ยากครับ สมมุติอยากได้อาหารการกินก็ยกย่อขึ้นนะครับผม ยกย่อขึ้นหรือเดี๋ยวจักหน่อยผมว่าผมสิตึกแหนะครับ ผมว่าสิตึกแหลองเบิ่งเพราะว่า อยู่นี่กุ้งก้ามกรามใหญ่เติบนะครับแล้วก็พวกปูปลา หลายนะครับเทื่อได้มา ต้มมาปิ้งมื้อแลงครับผม เดี๋ยวจึงถ้าเบิ่งครับว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับยามปีใหม่จังซี่อู้ยแนวอย่างแนวกินหลายครับ หัวกินหมูกินเป็ดกินไก่นะครับแต่ว่าบ่อืมอยู่ใกล้น้ำปานนี้นะครับร่องเบิ่งซะแล้วนะครับว่า สิได้ปลามาปิ้งบ่นะครับผม สำหรับพวกพรานเบ็ดก็ต่างหากครับพรานเบ็ดก็หลายครับผม ต้องขออนุญาตนะครับพี่น้องหลายๆนะครับมื้อนี้บรรยากาศดีแฮงครับ ก็เลยถือโอกาสนอนเทิงแหลกหลังคาของ เอ่อบักสีหมอกนะครับ บรรยากาศดีนะครับอากาศก็เย็นลม เอื่อยๆลมโหยมากนะครับช่วยมากนี่โอ้สุดยอดครับ ฟังเสียงกาเสียงนกนะครับ อืม มื้อนี้นะครับเป็นช่วงของ มื้อที่จะเป็นเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเพราะนั้น พี่น้องเฮาหลายคู่หลายคนนะครับก็เดินทางกลับบ้านนะครับ มายาม พ่อยามแม่ยามพี่ยามน้องนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับ อ่าอีก ลางเทื่อมื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับก็สิเดินทางกลับเพื่อไปทำการทำงานนะครับหลังจากมา พักผ่อนมาพ่อพี่พ่อน้องพ่อ ญาติพี่น้องนะครับเพราะนั้นก็ให้ระมัดระวังกันแน่นะครับโดยเฉพาะการขับรถนะครับ เพราะว่า เอ่อแต่ละคนนี่ก็ อาจจะ อยากสิไปฮอดที่หมายไวๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้อง ระมัดระวังนะครับสำคัญที่สุดคือ การมีน้ำใจต่อกันนะครับเพราะว่า เอ่อตัวนี้สำคัญแฮงนะครับเทื่อลางเทื่อนี่โอ้ยเบียดกัน เอ่อ ก็เกิด ทะเลาะเบาะแว้งเกิด โน่นนั่นนี่ขึ้นนะครับหรือว่าเกิด ขับรถไวๆนะครับเทื่อไปเฉี่ยวชนกันนะครับความสูญเสียสิตามมาหลายทั้งชีวิตทรัพย์สินนะครับจังใดก็ทางด้านของรายการนายอนาถา Channel นะครับก็ ฝากนะครับ ฝากความเป็นห่วงเป็นใยนะครับไปหาพี่น้องสุขุสุขคนนะครับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ และก็มีกำลังเออกำลังใจในการทำการทำงานต่อไปนะครับ เมื่อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตาม รายการนายอนาถา Channel นะครับกับผมหนุ่มผมดกปกไหลมงคลชัยกับผู้งามนะครับเจไหนกับฝากพี่น้องนะครับซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับ อันนี้เดี๋ยว เอ่อเอาไว้โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับเมื่อเมื่อนี้ก็ถือโอกาสว่าเอ้าสิ่งไหนนะครับ ขอไอ้ให้พรใดอันประเสริฐนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ท่านเคารพนับถือนะครับพี่น้องเคารพนับถือก็ขอให้เพิ่น จงดลบันดาลให้นะครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ สมดังมุ่งมา่ปรารถนานะครับ อันใดที่บ่เกินกว่าบุญบารมีสิอยู่ทรง บุญบารมีสิเกื้อหนุนก็ขอให้สำเร็จ ลุล่วงไปโดยดีครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่สิสิ้นไป ขอให้มีโชคมีชัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สู่คู่สุขคนครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม